ส้มตำปูปลาร้านะคะ ส้มตำปูปลาร้าพริก 2 เม็ดนะคะ ไม่ใส่ชูรสนะคะ อันนี้ส้มตำปูปลาร้าจะบอกว่าหอมปูมาก อันนี้ปูสุกแล้วนะ ปูสุกแล้ว ปูสุกแล้วนะคะ หอมปูค่ะ ส้มตำปูปลาร้าพริก 2 เม็ดนะคะ นี่มีแคบหมูนะคะ แล้วก็มีผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ดู วันนี้ไม่กินเผ็ดนะคะ เมื่อคืนนี้กินเผ็ดมาก พอกินเผ็ดแล้วมันแสบท้องนะคะ มันมีอาการท้องไม่ดีนะคะ มากินกันเลย นี่เลย ผัดหมี่ อันนี้ส้มตำอร่อยมากเลย มันแบบมีความหอมของปูอะ เพราะว่าสั่งปูปลาร้าแล้วพริก 2 เม็ดไม่เผ็ดแล้วมันจะแบบมีความหอมของปูอะ ปูที่ต้มอะ แล้วก็ไม่เค็ม น้ำปลาร้าไม่เค็ม แล้วก็ปูไม่ ก็คือรสชาติส้มตำไม่เค็มนะคะ อร่อย แซ่บ แซ่บมากเลย อร่อย นี่ค่ะข้าวเหนียว แซ่บมาก โอ้โห กินคนเดียว วันนี้ส้มตำถูกใจ เพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะหิวหรือเปล่า ปกติจะกินเผ็ดนะคะ แต่มันไม่ไหวค่ะ ผัดหมี่อร่อยมาก ผัดหมี่กับส้มตำอ่ะ เนี่ยหมี่เส้นเล็กอ่ะ ผัดหมี่เส้นเล็กอ่ะ กินกับส้มตำอร่อย หอมมีปู แคบหมูกรอบ อร่อยมากเลยค่ะ เคี้ยวเสียงดังไปหน่อยนะคะ พอดีก็คนมันแซ่บอะค่ะ น้ำกระชาย กินน้ำกระชายนะคะ ซื้อเซเว่น เวลาที่ได้กินอะไรยั่วคนเนี่ยมันช่างแบบสะใจจริงๆนะ มันทำให้เขาอยากกินตามแล้วก็ทำให้เขาหิว แซ่บ แซ่บคักแบบ วันนี้แซ่บอีหลีแบบ เพราะว่ามีผัดหมี่ด้วยเนี่ย ผัดหมี่เส้นเล็กเนี่ย มันแบบ มันเข้ากันมากเลยอะกับส้มตำอะ นี่ปูนะคะ ปูต้มแล้ว แม่ค้าต้ม พาสเจอร์ไรซ์อย่างดี เอาลงไปแล้ว อีปูต้ม ไม่ต้องกลัวพยงพยาธิ เพราะว่าทุกอย่างสุกแล้ว แซ่บจริงๆ ปูต้มแล้วนะคะ กินได้ หอมอีปู อื้อหือ โอ้ สุดยอดเลย ส้มตำวันนี้สุดยอดเลย ใครหิวก็ไปหาซื้อส้มตำมากินนะคะ ไม่งั้นก็กลืนน้ำลายต่อไปถ้าขี้เกียจไปซื้อ อื้อหือ ฟังเสียงกินก็รู้ว่าอร่อยใช่ไหม ฟิน ฟินมาก อื้อหือ ข้าวเหนียวจ้ำน้ำมันนะคะ จับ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  ไม่ต้องซีดเพราะว่าพริก 2 เม็ดเอง ขาปู นี่ ทิ้งไม่ได้นะ มันมีเนื้อ อีปูต้มแล้วนะ แต่หอม มันเลยทำให้ส้มตำหอมอร่อย บ่อิ่มนะ เคี้ยวเสียงดังมาก ไม่มีมารยาท เพราะมันอร่อยไงคะ จัดไป คอเลสเตอรอล แคบหมู ตอนจบนะคะ ขอใส่ซอสนิดนึง ซดน้ำ นี่